วิธีปลูกด้วยตะกร้าขนมจีนเหมือนกันเลยจ้ะเราใส่ดินให้ดู ดินปลูกสำเร็จ ดินปลูกสำเร็จนะคะ อันนี้เราจะผสมปูนขาวก่อนเนาะ ใส่ตามความรู้สึกเลยจ้ะปูนขาวเพื่อไล่เพื่อกันเชื้อราเนาะหนูก็จะตะกร้าขนมจีนน้อยๆแค่นี้ค่ะหนูจะใส่ปูนขาวให้อุ้งมือตัวเองเนาะอาบเข้าไป ขยำขยำ ดินปลูกของเราเนี่ยจะเป็นดินสำเร็จหรือดินที่เราผสมเองก็ได้จ้ะ ตัวนี้จะมีส่วนผสมของดินหน้านา ดินหน้านาที่เขาใช้ดินปลูกข้าวตามไร่นาเป็นดินร่วนปนทรายจ้ะ แล้วก็มีขี้วัวแล้วก็มีน้ำหมักชีวภาพที่เอาไปผสมแล้วก็มีมูลไส้เดือน ขุยมะพร้าวแกลบดำจ้ะ หรือถ้าใครอยากปรุงดินเองที่บ้านมีแค่ดินนามีแค่ขี้วัว แล้ว มีแค่ขุยมะพร้าวสามอย่างนี้อยากจะเบสิกเลยจริงๆมีแค่ดินหน้านามีแค่ดินนาปลูกข้าวร่วนปนทราย เอาดินตรงนั้นลองมาทดลองก็ได้จ้ะว่าแค่ดินนาร่วนปนทรายอย่างเดียว อันนี้ถาดขนมจีนนะจ๊ะหนึ่งถึงสองเซนเหมือนเดิม สองข้อนิ้ว ดินสูงจากภาชนะหนึ่งถึงสองเซนทุกทุกภาชนะ วันนี้ก็จะสาธิต ปึ๊บปึ๊บ เดี๋ยว ใช้ นี่แล้วก็ ใส่ดินเข้าไปหนึ่งถึงสองเซนแล้วนะฮะพรมน้ำ ปึ๊บอ๋อ เอาแค่ให้ชุ่มหมาดๆพอจ้ะ เอาแค่แบบว่าดินชุ่มพอ ใส่เมล็ดลงไป เมล็ดใส่ลงไปปึ๊บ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  พอเราก็อาจจะใส่แค่พอกินนะฮะใส่แล้วก็เกลี่ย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 ใส่เต็มหน้าดินก็ได้หรือจะใส่น้อยๆก็ได้ แต่ว่าถ้าเราหว่านลงไปแล้วเราไม่เกลี่ยเมล็ดมันซ้อนกันรากมันจะแทงไม่ลงนะคะ เราก็อาจจะเกลี่ยให้เมล็ดที่มันทับซ้อนกันอยู่ แตกออกจากกันนิดนึง วันนี้คือนับวันที่หนึ่งนะคะ อันนี้คือวันที่หนึ่งเนาะ พอเราหว่านเมล็ดเสร็จแล้วให้เอาดิน เอาดินโรยกบหน้าบางๆหน่อยนึง เอาดินกบหน้าบางๆหน่อยนึงนะคะ ดินกบหน้าเสร็จ หาถุงวางทับ ทับไว้สองวันนะคะไม่ต้องเปิดไม่ต้องรดน้ำถ้าใครอยากเปิดดูก็เปิดได้จ้ะแต่ไม่ต้องรดน้ำนะฮะ ก้อนหินหนักกว่านี้ก็ได้หนักเท่าหัวคนก็ได้ตะกร้าแค่นี้รับน้ำหนักก้อนหินได้เท่าไหร่ใส่เข้าไปเลยครับเข้าให้ โอเค เรียบร้อยจ้ะ เรียบร้อยวันนี้วันหนึ่งวันที่หนึ่ง เอาไว้สองคืนนะคะคืนนี้กับคืนพรุ่งนี้มื้อลืนครบสองวันครบสองคืนเราค่อยมาเปิดแล้วก็รดน้ำรดน้ำรอเก็บผลผลิตได้เลย ครบสองคืนเปิดรดน้ำเช้าเย็นวันที่หกวันที่เจ็ดเก็บกินได้เลย